สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 6 กันยายน 2566 อันดับแรกจะพาไปดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 45.50 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.20 ราคาท้องถิ่น 42.50 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 48.67 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.22 ราคาท้องถิ่น 45.67 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคา 51.21 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 2.39 บาท ราคาท้องถิ่น 49.21 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.86 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.29 ราคาท้องถิ่น 38.86 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.93 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.15 ราคาท้องถิ่น 17.93 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 23.02 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.16 ราคาท้องถิ่น 20.02 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 27.20 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.18 ราคาท้องถิ่น 24.20 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 31.39 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.22 ราคาท้องถิ่น 28.39 บาท และสุดท้ายนี้ก็จะไปรับชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับ